ถ้าเราเผลอกินหลุดก่อนวัน cheat day โอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตไหมนะ <laughs> คือผมจะบอกแบบนี้ครับว่าผมเจอคำถามแนวนี้นะครับที่แบบอารมณ์ประมาณว่าคนที่เขาแบบคุมอาหารอย่างดี แต่เขาก็จะมีตั้งวัน cheat day ไว้แล้วล่ะครับ เช่น cheat day เนี่ย1วันต่อสัปดาห์เขาอาจจะตั้งไว้ทุกวันอาทิตย์หรือทุกวันศุกร์ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับหรืออาจจะทำแบบ 10 วันแล้วตั้งครั้งหนึ่ง2สัปดาห์แล้วตั้งครั้งหนึ่งแล้วแต่เลยนะครับว่าเราอยากจะมี cheat day ในรูปแบบไหน ถ้ารูปแบบในการคุมอาหารของเราดีมากๆแล้วโอเคไหมครับแต่บางคนครับก็คือเฮ้ยใน 1 วันต่อสัปดาห์เนี่ยเราดันสมมตินะว่าตั้ง cheat day วันศุกร์นะครับเผื่ออยากไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ว่าแบบอารมณ์ว่าวันอังคารวันพุธอะเรามีต้องไปกินข้าวกับครอบครัว มันหลุดไปเลยอะแล้วกินเยอะมากด้วยมันจะเป็นอะไรไหมซึ่งผมก็คงต้องบอกครับว่ามันไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดว่าเรานานๆจะมีหลุดจริงๆนะ ไม่เป็นไรครับ เราก็กินอยู่ในวิถีปกติ แล้วเราก็ต้องรู้ตัวเองนะว่าเฮ้ยเราจะหลุดบ่อยไม่ได้ แค่นั้นเองครับ ไม่มีปัญหานะกับการแค่เราหลุดแค่วันเดียวเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามี cheat day ทุกวันศุกร์แต่ว่าเรากินหลุดแบบวันอังคารวันพุธวันพฤหัสแล้วมาต่อวันศุกร์ไอ้อย่างเงี้ยไม่โอเคแน่นอน <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะหลุดก็ต้องหลุดแบบมี limit นะครับกับอีกเคสหนึ่งนะครับก็คือสมมุตินะทำแบบนี้ก็ได้ว่าปกติแล้วเนี่ยเรามี cheat day ทุกวันศุกร์แต่ว่าเราดันไปหลุดวันพุธไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็นับเพิ่มไปเลยครับอีกสัปดาห์หนึ่งก็เปลี่ยนเลยครับก็คือต่อไปนี้เราจะมี cheat day ทุกวันพุธแทนแบบนี้ก็ได้ก็คือแบบขยายมันออกไปแบบนี้ก็ได้ก็คือเปลี่ยนวันไปเลยไม่มีปัญหาครับนะแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องมี cheat day ทุกวันศุกร์เท่านั้นนะเพราะมันเป็นเวลาของเรา มันเป็นเวลาแห่งความสุขของเราแล้วแต่นะครับก็คืออย่างที่บอกว่าถ้านานๆมันหลุดทีมันไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน แต่ถ้าหลุดบ่อยผมก็ต้องขอไว้อะไรให้แป๊บหนึ่ง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าถ้าวินัยแล้วก็พฤติกรรมการกินอาหารของเราดี เราไม่หลุดหรอกครับ แล้วก็ cheat day เนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้เราอยู่ในวิธีการคุมอาหารได้แบบง่ายๆสบายๆและในระยะยาว ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ